สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรารอสมาชิกเข้ามาชมกันก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่สาขาบรมนะคะเพื่อนๆ วันนี้เรามาแจกโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เราเปิดการแจกกันเลย ตั้งแต่ตอนนี้ใครมาก่อนได้ก่อน ซี เอฟ ก่อนนะคะ ก็ Botox ค่ะ หนึ่งร้อย unit นะคะ หน้าใส สาม เข็ม สลายไขมัน สาม เข็ม โอนจองพันเดียวนะคะ capture หน้าจอมาเลย เสื้อสีนี้นะคะ เสื้อสีนี้ ฉีดเสาร์อาทิตย์นี้ที่สยามค่ะ รับ สิบ คนค่ะ เริ่มเลยนะคะ ใคร ซี เอฟ คนแรกนะคะ ก็ ซี เอฟ คนแรกได้ก่อนนะคะ พิมพ์เข้ามาเลยค่ะ ซี เอฟ นะคะ ซี เอฟ Botox ร้อย ยู นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ใครสนใจอยากได้ Botox ราคาพิเศษให้เพื่อนให้ญาติได้หมดเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาแจกโปรโมชั่นค่ะ เรามาเปิดการแจกกันเลยนะคะ เรามาเปิดการแจกกันแล้วนะคะ ก็ ซี เอฟ นะคะ พิมพ์มาที่หน้าจอได้เลยนะคะ รับ สิบ ท่านนะคะ ขอนับเลยนะคะ รับ สิบ ท่านนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ สาขาสยามสแควร์นะคะ ซี เอฟ Botox ร้อย ยู มาแล้วค่ะ คนแรกนะคะ รับ สิบ ท่านนะคะ สิบ ท่านแรก สิ่งที่ได้นะคะ มี หนึ่ง Botox หนึ่งร้อย unit นะคะ สอง หน้าใส สาม เข็มค่ะ สาม สลายไขมัน สาม เข็มค่ะ อยากได้โบยังไงบอกคุณหมอจุฑามาศได้เลยนะคะ อยากฉีดจุดไหนยังไงนะคะ รับวันเสาร์ สิบ เคส วันอาทิตย์ สิบ เคสค่ะ โอ้โห เพราะว่าเท่าที่มานี่จะครบแล้วนะคะ ซี เอฟ กันมาเลยนะคะ นี่กี่คนแล้วคะ ขอหมอแคปกันค่ะ ตอนนี้นะคะ หนึ่ง คุณปูนนี้นะคะ ปูนนี้สนใจ ซี เอฟ เลยค่ะ พิมพ์ ซี เอฟ ปุ๊บเรารู้กันเลยนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ มาแจกนะคะ มาแจก แจกโปรพิเศษนะคะ กี่คนแล้วคะ ช่วยกันนับค่ะ อ่า หนูหนูช่วยกันนับเลยค่ะ เสาร์สิบค่ะ อาทิตย์สิบค่ะ
สี่คนแล้วครับ
สี่แล้วใช่ไหมคะ เกินแล้วค่ะ เกินแล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วค่ะ โอเค เหลืออีกสิบห้าท่านค่ะ เหลืออีกสิบห้าท่านนะคะ รับอีกสิบห้าท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแล้วค่ะ ปิดไลฟ์นะคะ วันนี้นะคะ ไลฟ์ที่สาขาบรมแนะนำนะคะ ตรงนี้เป็นสาขาหลักของเราตอนนี้นะคะ หมอเข้าที่นี่เป็นหลักเลยนะคะ ก็อาทิตย์จันทร์อังคารนะคะ แล้วก็ ศุกร์นะคะ แล้วก็
Botox ตัวไหน
Botox เกาหลีค่ะวันนี้นะคะเราแจก Botox เกาหลีนะคะก็ราคาพิเศษกันไปนะคะแจกพิเศษลดพิเศษ ได้หน้าใสได้ fat ไปด้วยนี่นะคะนี่สาขาใหม่ของเราสวยงามตามท้องเรื่อง ร้านอยู่ริมถนนนะคะขอแนะนำโปรโมชั่นไปด้วยระหว่างที่เพื่อนๆกำลังตัดสินใจนะคะ เห็นชัดนะคะแต่ว่าอาจจะมีติดตรงสะพานนิดนึงนะคะก็อยู่ริมถนนเลยนะคะเห็นไหมคะ จอดรถสะดวกค่ะจอดหน้าร้านได้เลยเห็นไหมคะ จอดแล้วเข้ามารับบริการได้นะคะ สาขาบรมเหรอคะสาขาบรมเอาได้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 อะ แจกสาขาบรมด้วยสิบท่านนะคะสาขาบรมสิบท่านอ่ะ ซี เอฟ มาเลยค่ะ สาขาบรมอีกสิบท่านเอาไปเลยค่ะสาขาบรมเขาขอน้องๆมองนะคะคนไข้ขอบอกแล้วขอต้องได้นะคะ เอาเลยค่ะคนไข้ เอาไปเลยค่ะคนไข้ขออะไรได้อันนั้นนะคะใจดีเวอร์บอกแล้วนะคะ แต่ว่าราคานี้เป็นราคาทีมแพทย์นะคะหมอไม่ร่วมนะคะแต่ว่าหมอมาแจกค่ะหมอมาแจกนะคะเพราะว่าเมาเก่งนะคะ เอากันเลยนะคะงานนี้นะคะแล้วก็ใครที่แบบสนใจยาลดน้ำหนักให้ดูตัวหมอก่อนนะคะวันนี้ก็แบบว่า เหมือนเด็กไหมคะ สี่สิบแล้วนะคะจะสี่สิบแล้วนะคะ เห็นไหมคะยาลดน้ำหนักนะคะสูตรอธิตาคลินิกนะคะก็ หมอคิดสูตรเองนะคะก็กินได้เลยเริ่มต้นสองร้อยห้าสิบแรงขึ้นมาหน่อยสามร้อยห้าสิบแรงแรงแรงหน่อยก็สี่ร้อยห้าสิบนะคะอันนี้คือยาลดน้ำหนักแล้วก็มีฉีดอ่ะเรามีตัวใหม่มานะคะฉีดเพื่อกระชับสัดส่วนค่ะฉีดเข้าเส้นเลือดเป็นเหมือนดริปวิตามินเลยนะคะเป็นยาของอเมริกาหนูไปหยิบไอ้ตัวนั้นมาสิ L-Carnitine ที่พี่ฉีดอะของอเมริกา กล่องอยู่ไหนนะหนู เก็บไว้ในไหนนะ พี่กุ้งเก็บไว้ห้องนี้หรือเปล่านะ ตัว L-Carnitine กับวิตามินอะ มาราคาพิเศษพันเดียวน่ามาแจกกันเข้าไปนะคะ ราคาพิเศษนะคะราคาพิเศษ ซี เอฟ ไปแล้วเปลี่ยนมาเป็นบรมได้ค่ะคนไข้เดี๋ยวเราขอจัดเรียงลำดับกันก่อนนะคะเพราะว่ารับวันเสาร์นะคะสยามสิบคนวันเสาร์เมเอ่อตรงบรมนะคะสิบคนแล้วก็ รับที่วันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่สยามนะคะ สิบคน วันนี้ค่ะตัวนี้นะคะฉีดยาตัวนี้นะคะของอเมริกานะคะ ใช้ดีเวอร์นะคะลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนค่ะ พันเดียวนะคะพันเดียว ครั้งละพันนะคะครั้งละพันเพื่อให้หุ่นเนี่ยกระชับแล้วก็ firm ขึ้นอันนี้ก็บอกเลยนะคะดูหมอเป็นพรีเซนเตอร์ยาตัวเองนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ยาตัวเองนะคะ เกินหรือยังคะ cap กันหน่อยค่ะคุณน้อง แป๊บหนึ่งนะคะกำลังเริ่มนับนะคะเริ่มนับแล้วเขากันแล้วนะนับนับแล้วค่ะเริ่มนับกันแล้วนะคะ คุณเจมี่ถ้าจะฉีดกับหมอใครจะฉีดกับหมอนะคะก็โอนจองปกติค่ะโอนจอง หนึ่งพัน บาทนะคะโอนจอง หนึ่งพัน บาทแล้วมาเจอหมอค่ะนะคะเหมือนเดิมค่ะโอนจอง หนึ่งพัน บาทได้หน้าใสสลายไขมันฟรีนะคะโปรเดี๋ยวขอหมอเลือกให้นะคะว่าจะฉีดอะไรจะได้สวยนะคะใครที่อยากทำกับหมอนะคะก็เหมือนกันค่ะโอนจองพันเดียวนะคะโอนจองพันเดียวแล้วก็เอาของแถมหน้าใสสลายไขมันฟรีแต่ได้แค่เข็มเดียวอย่างละเข็มนะคะใครอยากให้หมอดีไซน์หน้าก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าทีมแพทย์วันศุกร์ได้ค่ะเอาให้ไปนะคะคุณฝ้ายวันศุกร์จัดไปค่ะ ราคาพิเศษนะคะราคาพิเศษอยากขออะไรให้หมดนะคะ ขออะไรก็ได้เห็นไหมคะใจดีเวอร์บอกแล้วว่าใจดีมากนะคะก็จัดไปค่ะคุณฝ้ายคะ capture ให้เลยนะคะ
มันมี ซี เอฟ อะไรร้อยหนึ่งคะคุณ
คุณ คุณมณีคุณมณีคะเอาสาขาไหนดีคะเอาระบุมาเลยค่ะอยากได้ที่ไหนนะคะเพราะว่าเราจะล็อกเลยค่ะเราจะล็อกวันล็อกคนให้เลยเก็บยาไว้ให้เลยสวยงามฉีดอยากได้แบบไหนเอาตึงโปะโปะก็บอกหรือว่าจะเอาตึงเบาๆธรรมชาติก็บอกเน้นอะไรก็ได้รอยยูนี่ฉีดได้ทั้งหน้านะคะแล้วก็หรือว่าจะเอารอยยูมาฉีดกรามอย่างเดียวก็ได้นะคะทำได้หมดเลย คุณฝ้ายถ้า ซี เอฟ หมอนะคะก็ ถ้า ซี เอฟ หมอหมอจะมีโปรของหมอต่างหากค่ะก็อาจจะได้ของแถมน้อยกว่านะคะแต่ว่าได้เจอหมอเหมือนดารา <laughs> เหมือนดารานะคะ
ร้อยหนึ่งที่ให้ได้ฉีดกับหมอนุ่นหรือเปล่าคะ
ซี เอฟ วันนี้นะคะฉีดกับหมอจุฑามาศสาขาสยามนะคะแล้วก็ฉีดที่บรมเนี่ยจะเป็นคุณหมอโอนะคะฉีดสวยฉีดเก่งค่ะคนไข้หมอจุฑามาศนี่ฉีดแบบเหมือนหมอเลยนะคะไวไวกว่าหมออีก <laughs> หมอจุฑามาศนี่ฉีดเก่งกว่าหมออีกนะคะหมอยังต้องไปแบบว่าความเร็วยังสู้ไม่ได้นะคะเจ็บน้อยมากนะคะเพราะว่า รวดเร็วฉับไวได้ใจความฉีดตึงทุกเคสด้วยนะคะลูกค้าส่วนใหญ่ชอบมากเพราะฉีดตึงทุกเคสเลยนะคะฉีดสวย Botox นี่หมอจุฑามาศบอกเลยไม่เป็นสองรองใครมั่นใจการันตี Botox หมอจุ๊บสวยจริงนะคะเพราะว่าหมอก็ให้หมอจุ๊บฉีดเหมือนกันนะคะก็ที่หน้าเห็นหน้าเรียวๆแบบนี้ก็หมอจุ๊บฉีดโบให้กับหมอโอหมอโอเป็นคนฉีดโบปั้นหน้าให้หมอนะคะก็ เห็นไหมคะ หมอสองคนนี้ค่ะจะเป็นคนคอยสลับกันฉีดหมอก็จะให้หมอจุ๊บฉีดทีหมอโอฉีดทีผัดผัดกันฉีดนะคะหน้านี้ก็หลายหมออยู่แล้วนะคะมีหมอโอกับหมอจุ๊บนะคะผัดกันละเลงหน้านะคะ ออกมาก็ดูดีอยู่นะคะ อันนี้ก็ออกมาสวยอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูตอนร้อยไหมดีกว่า
จองหมอนุ่นวันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์ไม่เข้านะคะวันอาทิตย์ค่ะวันอาทิตย์ ถ้าจะเจอหมออ๋อร้อยยูได้ค่ะ เอ่อคุณนัชชานะคะคุณนัชชาฉีดน่องได้นะคะร้อยยูหรือจะเอาสองขวดก็ได้นะคะก็ถ้าจองก็จองเป็น ซี เอฟ สอง ซี เอฟ ได้เลยนะคะก็ ซี เอฟ สองอันนะคะก็คือเหลือแค่ เก้าพัน เองได้สองร้อยยูเลยนะคะแล้วก็ได้แฟตไปหกเข็มได้หน้าใสไปหกเข็ม คุ้มเวอร์แค่ของแถมก็เกินแล้ว โปรหมอโอนจองแค่พันเดียวนะคะโปรหมอนุ่นโอนจองพันเดียวก็คือพูดง่ายๆว่าทุกโปรเนี่ยโอนจองแค่พันเดียวพอที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเรามาชำระกันที่คลินิกพอนะคะโอนจองพันเดียว capture ไว้นะคะอยากได้โปรไหน capture ไว้นะคะส่วนเสื้อสีฟ้าวันนี้จำได้นะคะจำได้ <laughs> จำได้นะคะ Botox เกาหลีนะคะ Botox เกาหลีนะคะวันนี้เราแจกเป็น Botox เกาหลีนะคะเดี๋ยววันหลังเราจะมาทำโปร Botox เมกานะคะเรามีหลายโบเลยนะคะเราก็ค่อยๆเลือกวันนี้เราอยู่กันที่สาขาบรมเห็นไหมคะร้านเราสวยงามริมถนนนะคะ มีเส้นเลือดขอดค่ะคนไข้ สามพัน บาทเท่านั้นนะคะ โปรหมอนะคะก็หนึ่งร้อย unit ห้าพัน บาทค่ะก็คนไข้ได้หน้าใสฟรีหนึ่งเข็มได้สลายไขมันหนึ่งเข็มค่ะแต่ว่าถ้าสมมติมาฉีดกับคุณหมอโอหรือคุณหมอจุ๊บเนี่ยคนไข้จะได้ลดราคาไปเหลือ สี่พันห้าร้อย unit แล้วก็ได้หน้าใสสามเข็มได้สลายไขมันสามเข็มคุ้มเวอร์เพราะว่าหมอโอกับหมอจุ๊บก็เป็นคนฉีดหน้าให้หมอเองนะคะ ที่เห็นหน้าแบบเรียวๆแบบนี้นี่คือผลงานของคุณหมอโอกับคุณหมอจุ๊บนะคะ แล้วก็มาแจกโปรโอ๊ยมีโปรเยอะมากนะคะยาลดน้ำหนักสนใจกันไหมสองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบนะคะ คุณกาญจนาบอกว่าคนไข้ขออะไรให้หมดจริงค่ะอยากได้อะไรบอกนะคะแค่บอกสิ่งที่อยากได้มานะคะหมอก็จะจัดให้นะคะฉีดเหนียงนะคะมีคนถามฉีดเหนียงจะฉีดด้วยอะไรดีสลายไขมันไหม สลายไขมันเอาไปเลยสองเข็มพันเดียวจบนะคะสองเข็มพันเดียวรับฉีดเส้นเลือดขอดด้วยค่ะแค่ สามพัน บาทค่ะสาขาปิ่นเกล้าตอนนี้เรามาเปิดที่บรมนะคะสาขาบรมอยู่ที่บรมสองทับสองค่ะ ได้เลยนะคะคุณฝ้ายก็นี่ได้เลยค่ะคุณฝ้ายก็บอกเลยนะคะว่าแบบว่าอยากร้อยไหมด้วยเดี๋ยวเราร้อยไหมเสร็จแล้วไป Botox ต่อแล้วก็เสร็จกลับบ้านได้เลยนะคะ ใครจะเอาอะไรก็ ซี เอฟ มาเลยนะคะพี่โอค่ะ คนไข้ ซี เอฟ พี่โอเยอะมากเลยนะคะ <laughs> แล้วก็นี่นะคะร้านเราอยู่ริมถนนค่ะขอเปิดโชว์ก่อนนะคะ เห็นไหมคะจอดรถง่ายเลยจอดรถหน้าร้านทำได้เลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะจอดรถทำได้เลย
หมอค่ะวันนี้ลูกค้ามาฉีด Botox กับหมอโอห้าพันน้อยใจแล้วค่ะ
อย่าเพิ่งน้อยใจค่ะคนไข้ต้องติดตามไลฟ์สดหมอนะคะวันนี้เราเพิ่งจะมาแจกค่ะจริงๆไม่แจกหมอโอนะคะแต่ว่าแบบ โอ้โห ลูกค้าขอเยอะเอาพี่มาฉีดอีกรอบค่ะพี่ติ๋มค่ะพี่ติ๋มมาฉีดอีกรอบใช่พี่ติ๋มหรือเปล่านะไม่ใช่ พี่สุภาพร พี่สุภาพรมาเลยค่ะต้อง ซี เอฟ หมอโอต่ออีกรอบนึงค่ะได้ร้อยยู สี่พันห้าร้อย ได้ของแถมไปอีกอย่างละสามเข็ม ซี เอฟ เลยค่ะพี่สุภาพร Botox เราต้องฉีดกันทุก สี่ถึงหก เดือนอยู่แล้วเราจะเจอกันตลอดเหมือนร้านทำผมอะค่ะรักกันจะตายอย่าปล่อยให้โบหมดอายุนะคะเดี๋ยวมันจะมาครบทุกตีนเลยเราจะต้องคอยเติมตลอดเห็นไหมคะ ฮาไหมคะ อันนี้สายฮานะคะ มาเร็วเรา ซี เอฟ กันก่อนนะคะ ซี เอฟ ใครอยากจะเอาอะไร ซี เอฟ เข้ามา capture ไว้ก่อนนะคะ หลักฐานอยู่ที่ capture นะคะ เพื่อนๆก็ capture โอนจองเหมือนกันค่ะ โอนจองแค่พันเดียวเท่านั้นนะคะ จะทำกับหมอก็โอนจองแค่พันเดียวนะคะ แล้วก็เข้ามาเจอกันที่คลินิก เอาหน้าจอที่เรา capture ค่ะ ยื่นให้หน้าเคาน์เตอร์เลยบอกว่าน้องคะวันนี้พี่ดูโปรนี้มานะคะ ก็เอาตามนั้นเลยจ้า เดี๋ยวหมอฝากน้องสกายมา มีโปรเหมาหน้าไหมคะ ไขมันทั่วหน้าเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวช่วยคุยต่อหน่อยนะคะ เตรียมนับ capture ต่อนะคะ เดี๋ยวหมอมาค่ะ
สวัสดีครับสกสกายนะครับผมถ้าคนไข้คนไหนสนใจโปรโมชั่นที่คุณหมอนุ่นบอกไปสามารถเสียบเข้ามาได้เลยนะครับผม Botox นิวโรนอกหนึ่งร้อย ยูกับคุณหมอจุ๊บเนาะที่สาขาสยามวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับ จองทำ Botox กับร้อยไหมคุณหมอนุ่นคุณพี่สามารถโอนจองมัดจำเข้ามาได้ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับผมสามารถเข้ามาพบคุณหมอนุ่นได้เลยนะเดี๋ยวอาจารย์หมอนุ่นจะเป็นคนเลือกโปรโมชั่นให้นะครับผม พี่โตโยต้าป้ายแดงจอง Botox หนึ่งร้อย ยูสาขาบรมนะครับของของคุณหมอโอนะครับผม ไหมน้ำสามารถช่วยเติมใต้ตาได้ครับผมจะสามารถทำให้ใต้ตาดูอิ่มฟูขึ้นนะครับผมลดริ้วรอยเล็กๆบริเวณใต้ตาได้ดีด้วยนะครับผม ฉีดไขมันทั่วหน้าราคาเท่าไหร่ราคาตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมสามารถโอนจองมาจำ หนึ่งพัน บาทเข้ามาได้เลยนะมีทีมแพทย์ คอยดูแลให้อยู่นะครับผม ร่องแก้มร่องน้ำหมากสามารถเติมฟิลเลอร์ได้นะครับผมฟิลเลอร์ตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน บาทครับผมสามารถโอนจองมาจำเข้ามาได้เลย ไหมน้ำราคาอยู่ที่ หนึ่ง ซีซี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผมโอนจองมา หนึ่งพัน บาทจะลดไปอีก สามพัน บาทนะครับผมวันที่เข้ามารับบริการก็จะชำระเพิ่มแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับผม โอนจอง หนึ่งพัน บาทมาแล้วสามารถทำอะไรได้บ้าง โปรโมชั่นเดี๋ยวคุณหมอนุ่นสามารถเลือกให้ได้เลยครับ จอง Botox กับร้อยไหมของคุณหมอนุ่นที่สาขาสยามสามารถโอนมาจำเข้ามาแล้วทัก inbox เข้ามาได้เลยนะครับผม โบ สี่พันห้าร้อย Botox เกาหลีสามารถทำที่สาขาบรมได้นะครับผมสามารถมาทำกับอาจารย์หมอโอได้เลยนะครับ ฟิลเลอร์เริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทต่อหนึ่ง ซีซีนะครับผม สามารถฉีดได้ทุกจุดทั่วใบหน้าเลย มีทั้งยาลดน้ำหนักมีทุกอย่างเลยนะครับผมสามารถเข้ามาดริปวิตามินได้ด้วยนะเลเซอร์ทุกอย่างมีครับผม SuperLift ราคาเริ่มต้นอยู่ที่สองเส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับถ้าโอนจองวันนี้ หนึ่งพัน บาทจะมีส่วนลดให้อีก สามพัน บาทนะครับผมพร้อมแถมกับแฟตสลายไขมันหนึ่งเข็มหน้าใสหนึ่งเข็มนะครับผม หนึ่งร้อย ยู สามารถฉีดกับคุณหมอโอได้ครับผมที่สาขาบรมนะ ตอนนี้สาขาบรมเปิดอยู่ที่บรมสองทับสองนะครับผมติดกับ คอนโดลุมพินีเพชรปิ่นเกล้านะครับก่อนถึงแยกบรมที่จะไปพาต้านะ อยู่ตรงบริเวณก่อนถึงแยกบรมอะครับผมก่อนที่จะไปพาต้านะครับอยู่ติดกับลุมพินีเพชรปิ่นเกล้าเลยนะครับ มีสาขาสยามแล้วก็สาขาบรมครับผม จองโปร Botox หนึ่งร้อย ยู สาขาบรมสามารถเข้ามาทำวันอาทิตย์ได้ครับผมกับคุณหมอโอนะครับสามารถเข้ามาได้เลย ถ้าเป็นสาขาสยามก็จะเป็นวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับผมจะทำกับคุณหมอจุธามาศนะครับคุณหมอจุ๊บเลย คุณหมอเก่งทุกท่านครับผม ฉีดไม่ช้ำไม่เขียวแน่นอนครับผมตึงเป๊ะทุกท่านเลย ฉีดไหมน้ำไปสามวันที่แล้วสามารถฉีดโบได้ครับผมไม่เกี่ยวกันเลยนะเพราะว่าฉีดโบคนละจุดนะครับผม Botox จะช่วยคลายกล้ามเนื้อบริเวณที่มีริ้วรอยตีนกาต่างๆนะหางตาหน้าผากหว่างคิ้วนะครับผมแล้วก็สามารถลิฟต์กรอบหน้าแล้วก็กรามได้ดีเลยนะครับ สามารถฉีดได้ภายในหนึ่งร้อยยูเหมาได้ทั่วหน้าเลยครับ คนไข้สนใจโปร Botox สี่พันห้าร้อย สามารถ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะครับทำกับคุณหมอจุ๊บนะคุณหมอจุธามาศจะเข้าสาขาสยามวันเสาร์กับวันอาทิตย์นี้นะครับถ้าจะเป็นสาขาบรมจะทำกับคุณหมอโอนะ เป็นวันอาทิตย์นะครับผม คนไข้ท่านไหนสนใจสามารถแคปหน้าจอแล้วก็ทักเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะจะมีทีมแอดมินคอยตอบอยู่นะครับ ขอเลขบัญชีสามารถทักเข้าไปใน inbox ได้เลยนะครับผม วันศุกร์สามารถเข้ามารับบริการได้เช่นกันครับ เข้ามาพบคุณหมอโอได้เลยครับผม ไหมมีทั้งไหม BlueRose นะครับ แล้วก็ไหม Angel แล้วก็ไหม SuperLift นะครับผม ไหม Angel จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าไหมกุหลาบนะครับ จะมีแรงดึงยกกระชับได้ดีกว่านะ แต่ก็จะไม่เทียบเท่ากับไหม SuperLift นะครับผม ถ้าเป็นไหม SuperLift จะมีแรงยกดึงกระชับที่ดีกว่านะทำให้ใบหน้ากระตุ้นคอลลาเจนได้ดี แล้วก็ทำให้ใบหน้าดู firm ขึ้นด้วยนะครับ
มาแล้วก็ หมออยู่ค่ะวันวันศุกร์นะคะวันศุกร์เจอกันนะคะคุณฝ้ายนะคะเจอกันวันศุกร์นะคะก็เมื่อกี้ไป ร้อยไหมคนไข้มานะคะก็เลยต้องฝากน้องดู อธิบายคนไข้ฟังก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันนะคะเพื่อนๆก็คืออ่ะวันนี้เรามาแจกโปรสรุปนะคะก็คือ หนูทักไปหาคนไข้ใน inbox หน่อยนะคะ คนไข้ค่ะเดี๋ยวหมอทัก inbox เข้าไปหานะคะแล้วก็เดี๋ยวส่งเลขบัญชีเข้าไปให้นะคะ แล้วก็วันศุกร์หมอเข้านะคะพุธพฤหัสพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปเจอกันนะคะที่สยามสแควร์ค่ะ พรุ่งนี้เราไปเจอกันที่สยามสแควร์นะคะ แล้วก็วันพฤหัสก็อยู่ที่สยามสแควร์นะคะ สยามสแควร์เนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนนะคะตั้งอยู่ตรงเอ่อตรงข้ามกับมาบุญครองเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ step ต่อมานะคะก็จะมีอยู่ที่สาขาบรมวันศุกร์นะคะวันศุกร์เรามาเจอกันคุณฝ้ายเจอกันวันศุกร์นะคะ คุณโมจิโมจิ ไหม Angel นะคะไหม Angel มันดีกว่าไหมกุหลาบอยู่แล้วนะคะเพราะว่าตัวเงี้ยงมันแล้วก็ตัวสเต็มเซลล์ที่เคลือบเนี่ยจะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยผิวหน้าของเราเนี่ยกระชับแล้วก็ firm ขึ้นได้นะคะ ไหม SuperLift นะคะตอนนี้นะคะก็มีโปรนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะตัว SuperLift นะคะจัดกรอบหน้านะคะก็ถ้าโอนจองนะคะก็จะมีส่วนลดนะคะสำหรับตัวปรับรูปหน้าเนี่ยแจกให้เลยนะคะ สามพัน บาทนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะลาไปแล้วนะคะ โปรฉีดไขมันคุณกวาง โปรฉีดไขมันเอาส่วนลดไปเลยค่ะ ห้าพัน บาทนะคะ ซี เอฟ นะคะต้อง ซี เอฟ โอนจองนะคะก็ capture หน้าจอมานะคะลดให้ ห้าพัน บาทนะคะแล้วก็ไหม Angel ข้างละเส้นก็น่าจะพอนะคะดูจากในรูปโปรไฟล์น่ารักอยู่แล้วนะคะน้องโมจิโมจินะคะหน้าเรียวสวยมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณฝ้ายเรามาเจอกันนะคะแล้วก็ส่วนใครที่อยากทำศัลยกรรมทำตาทำจมูกทำคางทำปากเนี่ยปรึกษาได้นะคะมีคิวทำนะคะก็เดี๋ยววันนี้หมอลาไปแล้วนะคะใครที่ ซี เอฟ ไปแล้วก็ capture หน้าจอไว้เลยนะคะ ลาแล้วนะคะ